สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ โดยคณะกรรมการเฉพาะกิจแก้ปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชาที่มีนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนัดแรกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์ภาพรวมของปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชารวมถึงแนวทางการปฏิบัติงานของฝ่ายนโยบายและฝ่ายปฏิบัติหรือหมายถึงรัฐบาลกับกองทัพ ก่อนเสนอให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพิจารณาสรุปแนวทางการขับเคลื่อนโดยเฉพาะการออกมาตรการรองรับกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะกรอบการพูดคุยของคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทย-กัมพูชาหรือ JBC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้โดยประเทศกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ เบื้องต้นกรอบการพูดคุย JBC ทางรัฐบาลไทย-กัมพูชาประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการหยิบยกประเด็น 4 ปราสาทข้อพิพาทคือปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตเข้าหารือใดๆมีเพียงการพูดคุยในประเด็นปัญหาทหารไทยปะทะทหารกัมพูชาที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นมาพูดคุยกันเท่านั้นเพียงแต่กัมพูชาเดินนำหน้าไทย 1-9 ด้วยการยกระดับปัญหาพื้นที่ข้อพิพาท4ปราสาทฟ้องศาลระหว่างประเทศหรือศาลโลกเพื่อให้พิจารณาตัดสินแม้ว่าพื้นที่นี้ไทยจะอ้างสิทธิ์ขาดเป็นพื้นที่อย่างถูกต้อง ซึ่งการเดินเกมของกัมพูชาในครั้งนี้หวังชัยชนะจะเกิดขึ้นซ้ำสองเช่นพื้นที่ปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกตัดสินให้เป็นพื้นที่ของกัมพูชาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว และแม้ตลอด10 วันที่ผ่านมาทางกัมพูชาจะเปิดเกมรุกได้แต้มต่อรัฐบาลไทยแต่ถ้าประมวลภาพรวมยังนับได้ว่าไทยยังไม่เพลี่ยงพล้ำเสียทีเดียวเพราะเจอหมัดเด็ดของกองทัพผ่านการส่งสัญญาณปิดด่านถาวรไทย-กัมพูชา 6 แห่งในพื้นที่และ 5 จังหวัด คือจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดพร้อมจุดผ่อนปรน 10 แห่งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงจุดผ่อนปรนเพื่อการท่องเที่ยวช่องทางขึ้นเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและจุดผ่อนปรนตาเมืองทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แต่ถูกนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลังถูกร้องขอจากกัมพูชา ทั้งนี้ตามขั้นตอนการพิจารณาเปิดปิดด่านจุดผ่านแดนตามหลักแล้วอำนาจต้องอยู่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เนื่องจากเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงในการจัดวางนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงของประเทศแต่หากมีกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินกองทัพสามารถใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดผ่านการประกาศกฎอัยการศึกได้ทันทีเพราะขณะนี้ในพื้นที่ตามแนวชายแดนยังคงมีการประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกอยู่ ขณะที่รัฐบาลเดินเกมต่อออกแถลงการ2วันติดต่อกันแสดงจุดยืนต่อสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาโดยที่ไม่ต้องการใช้ความรุนแรงเพราะเกรงจะเสียเลือดเนื้อมาใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธีภายใต้ความเคารพในอธิปไตยและดินแดนของกันและกันแต่ไม่ปฏิเสธถึงการเตรียมมาตรการต่างๆไว้รองรับโดยเฉพาะกำลังทางทหาร ขณะเดียวกันคำแถลงการของรัฐบาลระบุว่าไทยจะไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกในกรณีที่กัมพูชาจะเสนอให้ศาลโลกเข้ามามีบทบาททั้งที่ปัญหาควรแก้ในบริเวณที่มีการกระทบกระทั่งกันของกำลังทหารไทย-กัมพูชาโดยไม่ต้องขยายประเด็นปัญหาออกไปดังนั้นควรใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ในการแก้ปัญหาพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชาผ่านคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC โดยเฉพาะเวทีประชุม JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้เพื่อสะท้อนเจตนารมณ์ร่วมกันในสันติเสถียรภาพและการเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งนี้นายนพดล ปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสะท้อนภาพกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีถึงเวทีการพูดคุย JBC ของไทย-กัมพูชายังพอเดินหน้าให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
ประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องแนวเขตแดนเนี่ยมันมีหลายจุดที่ยังไม่ตรงกันนะครับเขาถึงต้องมีการปักปันเขตแดนต้องมีการวางสำรวจแล้วก็ปักปันว่าตรงไหนของไทยตรงไหนของกัมพูชาแล้วก็มีเหมือนทำเขตที่ดินนะฮะมันจะมีหมุดของกรมที่ดินไปปักระหว่างประเทศมันก็คล้ายกันก็คือหลังจากปักปันเสร็จก็ไปปักหมุดใหญ่ๆเสาใหญ่ๆให้เห็นทีนี้มันก็มีหลายจุดพอมีหลายจุดปั๊บเนี่ยทางรัฐบาลท่านชวนเนี่ยก็ได้ไปโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศในปี 2543 ก็ได้ไปทำข้อตกลงหรือ MOU 2543 นะฮะว่าตรงไหนที่เรายังตกลงกันไม่ได้ก็ให้มันมีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC มาคุยกันมาปักปันเขตแดนกันแต่ทีนี้ผมเข้าใจว่าความคืบหน้ามันน้อยนะฮะอาจจะไม่มีการประชุมบ่อยเท่าที่ควรแล้วก็อาจจะมีหลายจุดที่ยังตกลงกันไม่ได้แต่มันต้องจะสำเร็จก็ต่อเมื่อมีความพยายามแล้วก็การประชุมอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าเรื่องช่องบกก็ต้องเอาเข้าไปคุยด้วยแหละก็ควรต้องเอาไปคุยด้วยเรื่องอะไรนะฮะสามเหลี่ยมมรกตนะฮะในพื้นที่นั้นก็ต้องไปดูว่าแต่ก่อนมีข้อตกลงว่ายังไง ตรงไหนที่เราเห็นว่าเป็น no man's land ที่ยังตกลงกันไม่ได้ ก็ควรจะอยู่ในที่ตั้งของแต่ละฝ่าย คือหลักการที่ถูกต้องในแง่ของการปักปันเขตแดนคืออะไรที่เป็นของเราก็ต้องเป็นของเรา อะไรที่เป็นของเขาก็ควรเป็นของเขา อะไรที่ตกลงกันไม่ได้ ซึ่งมันมีหลายจุดเนี่ยก็ให้เป็นเขต no man's land ก่อน แล้วก็ค่อยๆไปคุยกัน no man's land ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องไปคุยกันหารือกันต่อนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในหลายจุด นี่ก็คือเจตนารมณ์ของ MOU 43 ที่รัฐบาลท่านชวนได้เป็นลงนามไว้ ไม่ใช่รัฐบาลทักษิณนะฮะต้องเน้นท่านทักษิณมาปี 2544 ถ้าทะเลเนี่ยดร.สุรเกียรติเสถียรไทยรัฐบาลทักษิณเซ็น ถ้าทางบกปี 43 คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรไปเซ็นลงนามในขณะนั้น ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีชื่อชวนหลีกภัยครับ หลักการทางการทูตมันก็พื้นฐานนะครับ อันนี้พื้นฐานก็คือว่าเราต้องระงับข้อพิพาทไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทด้านใดๆ รวมทั้งด้านเขตแดนด้วยโดยสันติวิธีทางการทูต ถ้ามีกรอบทวิภาคีอยู่แล้วก็คือ MOU 43 เนี่ยก็เช็คกรอบนั้น ซึ่งเราก็อยากจะให้กัมพูชาได้ยึดมั่นในกรอบนั้น เพราะตกลงกันแล้วนะครับ มันก็เป็นยิ่งกว่าสัญญาสุภาพบุรุษ มันเป็นข้อตกลงกลไกระงับข้อพิพาทหรือปักปันเขตแดนระหว่างกัน ก็เราก็ยังยืนยันว่า JBC น่าจะเป็น ช่องทางที่ดีที่สุดในขณะนี้ไม่อยากให้ไปศาลโลก หรือไม่อยากให้มันยกระดับไปอยู่ในเวทีระหว่างประเทศ หรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือชื่อเล่นๆเรียกกันชื่อสั้นว่าศาลโลกเนี่ยแต่ยังไงก็ตามก็อยากจะเรียนว่าเขตอำนาจศาลโลกหรือภาษาฝรั่งมันใช้คำว่า jurisdiction นะเขตอำนาจจะมีอำนาจในการพิจารณาคดีก็ต่อเมื่อไทยยินยอม เพราะว่าอำนาจของศาลโลกเนี่ยจะต้องยินยอมทั้งคู่กรณียินยอมนำคดีไปสู่ศาลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาแม้จะไปศาลโลก แต่ถ้าไทยไม่ไปด้วยศาลก็พิจารณาคดีต่อไม่พิจารณาคดีรับคดีพิจารณาไม่ได้ ทีนี้เราก็เพื่อสปิริตของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดี เราไม่อยากให้ประเด็นเรื่องเขตแดนมันไปบดบังผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองชาติ
ขณะที่กำลังทหารไทยกัมพูชาต่างฝ่ายต่างตรึงกำลังชนิดที่เรียกได้ว่าจัดเต็มและอาจต้องจับตากับกองทัพกัมพูชาหลังมีรายงานว่ากองทัพเรือกัมพูชาเตรียมจัดการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางกลาโหมวันที่ 11-13 มิถุนายนนี้ในพื้นที่อ่าวไทย โดยพลตรีเมยดีนาผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาระบุว่าการซ้อมรบดังกล่าวเป็นการฝึกซ้อมตามปกติของทหารในกองทัพเรือมีเป้าประสงค์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธโดยไม่ได้เชื่อมโยงกับประเด็นใดโดยเฉพาะ ซึ่งการซ้อมรบดังกล่าวจะจัดขึ้นบริเวณเกาะตังและเกาะปูลูไวห่างจากชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชาที่จังหวัดพระศรีหนุประมาณ 95 กิโลเมตร โดยกำหนดการซ้อมรบประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากการซ้อมรบร่วมโกลเด้นดราก้อนกับจีนมาก่อนหน้านี้ขณะที่ฝ่ายกองทัพไทยก็ไม่น้อยหน้าจัดแถวตรวจกำลังสภาพพร้อมรบและณเวลานี้อาจบอกว่าตรวจสภาพพร้อมรบครบทั้ง 3 เหล่าทัพบกเรืออากาศอาทิรถถังรถหุ้มเกราะล้อยางเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเรือหลวงจักรีนฤเบศรเครื่องบินขับไล่ F-16 เครื่องบินขับไล่แบบกริปเพน กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน